ห้าปีแล้ว
อ่า
ครูเนี่ยมันชอบกัน
อ่า นี่นี่นักเรียน อ่า
ภาคเองมันก็ต้องอยู่ปห้าไม่ใช่เหรอ
โอเค เปิดไปดูหน้าที่สองโลก เปิดไปดูหน้าที่สองหนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
สองฮอทดอก
H O T D O G hot dog
สองฮอทดอก
H O T D O G hot dog
สองฮอทดอก
H O T D O G hot dog
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สี่ father พ่อ
F I
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U H E house บ้าน
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
แปด his ของเขา
H I S ของเขา
แปด his ของเขา
H I S his ของเขา
แปด his ของเขา
H I S his ของเขา
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
สิบ animal สัตว์
A N I M A L สัตว์
สิบ animal สัตว์
A N I M A L สัตว์
นี่ผีบ้าอะไรเนี่ย
น้องมา
ของใคร
ยกมา
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
นี่สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสาม happy มีความสุข
S H A P Y happy มีความสุข
สิบสาม happy มีความสุข
S A P P Y happy มีความสุข
สิบสาม happy มีความสุข
S A P P Y happy มีความสุข
สิบสี่ see เห็น
S W E C เห็น
สิบสี่ see เห็น
S W E C เห็น
สิบสี่ see เห็น
S W E C เห็น
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบหก him เขา
H I M him เขา
สิบหก him เขา
H I M him เขา
สิบหก him เขา
H I M him เขา
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบแปด and และ
A N D and และ
สิบแปด and และ
A N D and และ
สิบแปด and และ
A N D and และ
ยี่สิบ who ใคร
H O U
ยี่สิบ who ใคร
W H O I
ยี่สิบ who ใคร
H W O
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R N
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J
O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบหก do ทำยี่สิบหก
Do ท
do ทำยี่สิบหก
Do ท
do ทำยี่สิบเจ็ด
Do ท
gave ให้
J E gave ให้
ยี่สิบเจ็ด gave ให้
J E gave ให้
ยี่สิบเจ็ด gave ให้
J E gave ให้
ยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของเขา
ยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของเขา
ของขวัญเออยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
สอง hot dog
H O T D O G hot dog
สอง hot dog
H O T D O G hot dog
สอง hot dog
H O T D O G hot dog
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
เจ็ด with กับ
W I T H with กับ
แปด his ของเขา
H I S his ของเขา
แปด his ของเขา
H I S his ของเขา
แปด his ของเขา
H I S his ของเขา
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N แม่ไก่
สิบสาม happy มีความสุข
H A P
สิบสาม happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบสาม happy มีความสุข
H
สิบสี่ see เห็น
S E
สิบสี่ see เห็น
S W C เห็น
สิบสี่ see เห็น
S W C เห็น
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P help ช่วย
สิบหก him เขา
H I M him เขา
สิบหก him เขา
H I M him เขา
สิบหก him เขา
H I M him เขา
อ่าอ่าสิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบหกสิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบแปด and และ
A D และ
สิบแปด and และ
A D และ
สิบแปด and และ
A D และ
ยี่สิบ who ใคร
H O W ใคร
ยี่สิบ who ใคร
H O W ใคร
ยี่สิบ who ใคร
W H N
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay
อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y
stay อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบหก do ทำ
D O do ทำ
ยี่สิบหก do ทำ
D O do ทำ
ยี่สิบหก do ทำ
D O do ทำ
ยี่สิบเจ็ด gave ให้
G A V gave ให้
ยี่สิบเจ็ด gave ให้
G A V gave ให้
ยี่สิบเจ็ด gave ให้
G A V gave ให้
ยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของเขา
ยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
ยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
หนึ่ง grill ย่าง
G R I L L grill ย่าง
สองฮอทดอกสองฮอทดอก
H O T D O G dog
สองฮอทดอก
H O T D O G hot dog
สองฮอทดอก
H O T D O G hot dog
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สาม for สำหรับ
F O R for สำหรับ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
สี่ father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ดูสิคำศัพท์นะห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
ห้า fix ซ่อม
F I X fix ซ่อม
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
หก house บ้าน
H O U S E house บ้าน
เจ็ด with กับ
W
เจ็ด with กับ
W I T H กับ
เจ็ด with กับ
W I T
แปด his ของเขา
H I S ของเขา
แปด his ของเขา
H I S ของเขา
แปด his ของเขา
H I S ของเขา
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E
เก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T pet สัตว์เลี้ยง
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบ animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบเอ็ด horse ม้า
H O R S E horse ม้า
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสอง hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่
สิบสาม happy มีความสุข
H A
สิบสาม happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบสาม happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบสี่ see เห็น
S W C เห็น
สิบสี่ see เห็น
S W C เห็น
สิบสี่ see เห็น
S W C เห็น
สิบห้า help ช่วย
H E L P ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P ช่วย
สิบห้า help ช่วย
H E L P ช่วย
สิบหก him เขา
H I M เขา
สิบหก him เขา
H I M เขา
สิบหก him เขา
H I M เขา
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเจ็ด work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบแปด and และ
A และ
สิบแปด and และ
A และ
สิบแปด and และ
A และ
ยี่สิบ who ใคร
W H O ใคร
ยี่สิบ who ใคร
W H O ใคร
ยี่สิบ who ใคร
W H O ใคร
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K like ชอบ
สิบยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K like ชอบ
ยี่สิบเอ็ด like ชอบ
L I K like ชอบ
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสอง stay อยู่
S T A Y stay อยู่
ยี่สิบสาม garden สวน
G A R D E N garden สวน
garden สวน
G A R D E N garden สวน
garden สวน
G A R D E N garden สวน
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
ยี่สิบสี่ what อะไร
W H A T what อะไร
what อะไร
W H A T what อะไร
อย่าอ่านเร็วสิมันจะมั่ว
เออ ถูกต้องนะยี่สิบห้า enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
enjoy มีความสุข
E N J O Y enjoy มีความสุข
ยี่สิบหก do ทำ
D O ดูท
do ทำ
D O ดูท
do ทำ
D O ดูท
เนื้ออ่า ต่อไปยี่ยี่สิบเจ็ด gave ให้
G A V E gave ให้
gave ให้
G A V E gave ให้
gave ให้
G A V E gave ให้
ต่อไปยี่สิบแปด gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
gift ของขวัญ
G I F T gift ของขวัญ
โอเค
กลับบ้านพอดีเลยยี่สิบ